เนื้อหาในคลิปเกิดจากการรวบรวมข้อมูลมาจากหนังภาพยนตร์และเกมครับรวบรวมจนปวดตา แต่โชคยังดีนะครับที่แอดนิกยังใส่ Ophtus Zero แว่นสำหรับเกมเมอร์และคนรักหนังโดยเฉพาะ ด้วยเลนส์สีเหลืองอ่อนสบายตา ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อรุ่น Zero ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมส่วนลด 100 บาท ชาว Easterling เป็นผู้คนที่อาศัยอยู่ทางสุดขอบตะวันออกของมิดเดิลเอิร์ธและเป็นศัตรูตัวฉกาจกับเหล่าเสรีชน แต่ถึงจะเรียกว่าเป็นชาว Easterling นะครับคำว่า Easterling ก็ไม่ใช่ชื่ออาณาจักรหรือชนเผ่าใดเผ่าหนึ่ง แต่เป็นชื่อที่ผู้คนในแดนตะวันตกใช้เรียกผู้คนหลากหลายเผ่าที่อาศัยอยู่ในดินแดนอันกว้างใหญ่สุดขอบตะวันออกของ Middle Earth ซึ่งทั้งในนิยายและในหนังเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายกลุ่มด้วยกันตามยุคสมัย ทั้ง Easterling ในยุคที่ 1 ที่รับใช้ Morgoth และชาว Easterling ในยุคที่ 2 และ 3 ที่มารวมตัวกันภายใต้อำนาจมืดของ Sauron ในคลิปนี้เราจะไปฟังประวัติศาสตร์ความเป็นมาของทั้งสองกลุ่ม และเหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องเป็นศัตรูกับชาวกอนดอร์และเสรีชนชาวตะวันตกในทุกยุคทุกสมัยกันครับ intro มา ในช่วงยุคที่ 1 มนุษย์กลุ่มแรกได้ตื่นขึ้นที่ดินแดนฮิลโดเรียนทางตะวันออก ชาว Easterling เหล่านี้ตัวใหญ่แต่ไม่สูงนัก มีผิวสีเข้ม แขนยาวแข็งแกร่ง ตามใบหน้าและลำตัวมีเส้นขนหนวดเครารุงรัง มีผมสีดำเช่นเดียวกับดวงตา แต่ถึงเบ้าหน้าโดยรวมจะคล้ายๆกันนะครับ แต่คนเหล่านี้ก็มาจากต่างเผ่าที่มีวัฒนธรรม และภาษาที่แตกต่างกัน บางเผ่าก็เป็นมิตรครับ แต่บางเผ่าก็ดูร้ายป่าเถื่อน และไม่เชื่อใจคนนอกง่ายๆ แม้แต่ชาว Easterling ด้วยกันที่อยู่ต่างเผ่า ไม่นานบางส่วนก็ได้ถูก Morgoth เข้าครอบงำทำให้มนุษย์กลุ่มอื่นๆอพยพย้ายถิ่นฐานไปทางตะวันตก หนึ่งในนั้นก็คือชาวเอไดน์ครับ หลายร้อยปีหลังจบศึกสมรภูมิเพลิงฉับพลันเดกอร์บราโกลัก มนุษย์อีกหลายเผ่าก็ได้เดินทางมาเข้าร่วมกับเหล่าเอไดน์ที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในทวีปเบเรริอัน คนเถื่อนเหล่านี้น่าจะข้ามเทือกเขาสีน้ำเงินมาจากดินแดนเอริอาดอร์ที่อยู่ทางตะวันออก ก็เลยถูกเรียกว่าชาว Easterling หรือผองชนแห่งแดนตะวันออก อีกสาเหตุหนึ่งที่พวกนี้ย้ายถิ่นฐานมาก็เป็นเพราะข่าวคราวความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ของทวีปเบเรริอัน แต่บางส่วนก็เดินทางมาที่นี่ตามคำเชื้อเชิญของ Morgoth เจ้าชายไมดรอส บุตรคนโตของเฟอานอร์ตัดสินใจที่จะมอบดินแดนให้กับพวก Easterling กลุ่มนี้ เพื่อซื้อใจมาเป็นพันธมิตรในการโค่นล้มเจ้าแห่งความมืด โดยชาวตะวันออกที่มีผู้ติดตามมากที่สุดก็คือบอและอูแฟง คนของพวกเขาได้รับการฝึกฝนศิลปะการรบโดยเหล่าบุตรแห่งเฟอานอร์เอง และบุตรชายของบอก็ได้เข้าสวามิภักดิ์กับไมดรอสและมากรอเป็นการส่วนตัว พวกนี้จงรักภักดีกับพวกโนดอร์แบบจริงจังครับ และสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเอลฟ์และชาวเอไดในสงครามเนียนายอนอยดิอาด แต่พวก Easterling ที่อยู่กับอูแฟงนี่คือเลวร้ายเต็มขั้นครับ พวกนี้เข้าสวามิภักดิ์กับคารันเทีย แต่ตัวอูแฟงกับลูกชายนั้นมีสายสัมพันธ์ลับที่แนบแน่นกับ Morgoth และเมื่อถึงเวลาคับขันระหว่างสงครามเนียนายอนอยดิอาดพวกมันก็ทรยศพวกเอลฟ์และชาวเอไดนนำไปสู่ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของกองทัพพันธมิตรไมดรอส อย่างไรก็ตามตัวอูแฟงกับลูกชายก็โดนพวกเอลฟ์และพวกบุตรแห่งบอตามฆ่าตายจนหมด และชาว Easterling ที่มากับพวกมันก็ถูก Morgoth ทรยศด้วยเหมือนกัน เดิมทีเจ้าแห่งความมืดสัญญาว่าจะมอบที่ดินมหาศาลในเบเลริอันให้เป็นการตอบแทน แต่พอเสร็จศึกพวกนี้กลับถูกบีบให้ต้องอาศัยอยู่เฉพาะในฮิตลุมที่ทั้งหนาวเหน็บและปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น พวกมันจึงต้องดำรงชีวิตด้วยการปล้นสะดมชาวเอไดตระกูลฮาดอร์ คนหนุ่มสาวที่ยังพอทำงานได้ถูกพวกมันจับไปเป็นทาสจนหมด ทิ้งให้คนแก่ ผู้หญิง แล้วก็เด็กที่เหลืออดตาย แถมพวกมันยังบังคับให้ผู้หญิงชาวฮาดอร์จำนวนมากต้องแต่งงานด้วย เพราะตอนอพยพมาเนี่ยพวกนี้ไม่ได้มีผู้หญิงมาด้วยครับ แต่ถึงจะมีมาพวกมันก็คิดว่าสวยสู้ผู้หญิงชาวเอไดนไม่ได้อยู่ดี พวก Easterling ยึดครองฮิตลุมอยู่เกือบ100 ปีจนกระทั่งสงครามพระพิโรธมาถึง พวกมันทั้งในฮิตลุมและพวกที่มาสมทบจากทางตะวันออกก็ยกพลไปช่วย Morgoth รบกับกองทัพจากวาลินอร์ จนสุดท้ายก็พากันพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ พวกที่รอดตายต้องเผ่นหนีข้ามเทือกเขาสีน้ำเงินกลับไปยังแดนตะวันออก นั่นคือชาว Easterling กลุ่มใหญ่กลุ่มแรกในยุคที่ 1 ครับ พอถึงยุคที่ 2 ชาวตะวันตกก็ได้พบกับมนุษย์ชาว Easterling อีกกลุ่มที่มาจากเผ่าและอาณาจักรรอบๆทะเลแห่งรูน ในช่วงยุคที่ 2 Sauron ที่หลบหนีจากการลงโทษของเทพวาลา ก็ได้ตั้งตนขึ้นเป็นเจ้าแห่งความมืดคนใหม่แทนที่ Morgoth ครอบงำผู้คนในดินแดนทางตะวันออกและทางใต้ให้กลายเป็นคนชั่วร้าย สร้างป้อมปราการตามเมืองต่างๆ ในช่วงยุคมืดนี้อำนาจของ Sauron พุ่งขึ้นถึงขีดสุด เขาสั่งให้คนจากตะวันออกเดินทางไปยังดินแดนตะวันตกเพื่อปล้นสะดม ผู้คนเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า นั่นทำให้นักรบที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางเหนือรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคาม จึงเปิดฉากทำสงครามกับชาว Easterling และพวกออร์คของ Sauron เจ้าแห่งความมืดเพลี่ยงพล้ำจนถูกบีบให้ล่าถอยกลับไปยังป้อมปราการในมอร์ดอร์ จากนั้นก็ทำการขยายอำนาจไปทางตะวันออกมากขึ้นเพื่อดึงดูดสาวกกลุ่มใหม่ ในช่วงนี้เองครับที่เขาสร้างแหวนแห่งอำนาจขึ้นมาร่วมกับเคเรบิมบอร์สุดยอดนายช่างเอลฟ์ผู้เป็นหลานของเฟอานอร์ก่อนจะแจกจ่ายแหวน9วงไปในหมู่มนุษย์ และหนึ่งในมนุษย์ที่ได้รับแหวนก็คือคามู ลอร์ดคนหนึ่งของชาว Easterling แหวนนี้เพิ่มอำนาจเวทมนต์ให้กับคามูมหาศาลทำให้เขามีอำนาจและสถานะที่สูงส่งขึ้นในหมู่ชาวตะวันออกด้วยกัน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียตัวตนและดวงจิตไปทีละน้อย จนในที่สุดเขาก็กลายเป็นเจตพูตแห่งแหวน หนึ่งในนาสกูลทั้ง 9 ที่ต้องตกเป็นทาสของ Sauron ตลอดไป หลังจากความพ่ายแพ้ของ Sauron ในสงครามพันธมิตรครั้งสุดท้ายเหล่าคนเถื่อนเหล่านี้ก็ได้รับการปลดปล่อยจากการกดขี่ แต่พวกเขาก็ยังคงมีความมืดมิดหลงเหลืออยู่ภายในจิตใจ จึงหันมาต่อสู้ฆ่าฟันกันเอง บางส่วนถูกบีบให้ต้องล่าถอยไปยังดินแดนตะวันตกที่พวกเขาเกลียดชัง ดังนั้นชาวตะวันออกบางส่วนจึงได้ตั้งรกรากบนพื้นแผ่นดินกอนดอร์ และนับตั้งแต่นั้นมาชนเผ่าต่างๆก็สร้างปัญหาเป็นระยะระยะ โดยการรุกรานและการอพยพมายังดินแดนของกอนดอร์หลายครั้ง สงครามระหว่างชาว Easterling กับชาวกอนดอร์เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณปี 490 ของยุคที่ 3 พวกเขาเข้าโจมตีกอนดอร์จากที่ราบที่อยู่ระหว่างทะเลแห่งรูนและเทือกเขาเฒ่า แต่ก็ถูกปราบลงโดยกษัตริย์โรเมนดาซิล จอมทัพปราบตะวันออกแห่งกอนดอร์หลังจากที่สู้รบกันยืดเยื้อมานานเป็น 10 ปี แต่ในปี 541 Easterling กลุ่มใหม่ก็ยกทัพกลับมาแก้แค้น ทำให้โรเมนดาซิลต้องสิ้นพระชนม์กลางสนามรบ แต่โชคดีที่โอรสของพระองค์อย่างเจ้าชายทุรัมบาได้ลงมือปราบข้าศึกลงได้ ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ยังยกทัพรุกไปถึงดินแดนรูนและยึดพื้นที่บางส่วนมาเป็นของกอนดอร์ ในอีกหลายศตวรรษต่อมา ภัยคุกคามจาก Easterling ก็ยุติลงในขณะที่กอนดอร์มีอิสระที่จะขยายพรมแดนไปทางทิศใต้ อย่างไรก็ตามที่นอกพรมแดนของกอนดอร์ผู้รุกรานกลุ่มใหม่จากทางตะวันออก ก็อพยพมาที่ดินแดนโรวาเนียนเพื่อคุกคามพวกนักรบแดนเหนือ ยึดครองป่ากรีนวูดหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเมิร์กวูดนะครับ และรุกคืบมาจนถึงหุบเขารอบแม่น้ำอันดูอิน การเคลื่อนไหวเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกับเงามืดของ Sauron ที่ก่อตัวขึ้นในป้อมโดกูดู ซึ่งเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกฮอบบิทที่เคยอาศัยอยู่ในหุบเขา ต้องอพยพไปทางตะวันตกสู่ดินแดนชายในปี 1000 ในรัชสมัยของกษัตริย์นามาซิลที่ 1 แห่งกอนดอร์ ชาว Easterling ก็กลับมาโจมตีอีกครั้ง ในปี 1248 กองทัพ Easterling ได้เดินทัพเข้าไปในดินแดนที่อยู่ระหว่างโรวาเนียนและทะเลรูน กองกำลังจากกอนดอร์ได้รับความช่วยเหลือจากชาวเหนือแห่งโรวาเนียน จึงสามารถเอาชนะพวกมันได้ และจัดการทำลายค่ายพักกับบ้านเมืองของชาว Easterling ที่อยู่รายรอบทะเลรูนจนสิ้นซาก หลังจากพ่ายแพ้ครั้งนี้ ชาว Easterling ก็หายไปจากประวัติศาสตร์ของกอนดอร์ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ระหว่างที่กอนดอร์กำลังยุ่งอยู่กับการรับมือพวกharadrim และกองเรือคอแซแห่งอุมบาในพื้นที่ทางใต้ วันเวลาผ่านไป ทูตของ Sauron ก็ได้ยุยงให้ชาว Easterling จัดตั้งสหพันธ์ที่เป็นรู้จักกันในนามเวนไรเดอร์ส รายละเอียดวัฒนธรรมของชาว Easterling กลุ่มนี้นะครับมีน้อยยิ่งกว่าชาว haradrim ซะอีก แต่โดยทั่วไปชาว Easterling กลุ่มนี้มีความป่าเถื่อนมากกว่าชาวกอนดอร์ พวกเขาถูก Sauron ชักจูงปั่นหัวให้จงเกลียดจงชังชาวกอนดอร์และปรารถนาทรัพยากรของอาณาจักรนี้ อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของพวกนี้ก็คือทหารม้าธนู รถศึก เกวียน และรถม้าที่ใช้บุกโจมตีศัตรูได้แบบสายฟ้าแลบ จนหลายครั้งที่กองทัพกอนดอร์ต้องพลาดท่าเพราะโดนเล่นงานจนไม่ทันตั้งตัว นอกจากนี้เกวียนและรถม้ายังใช้เป็นที่อยู่อาศัยและป้อมปราการเพื่อป้องกันค่ายของพวก Easterling กลุ่มนี้ด้วย เรียกได้ว่ารถม้าหรือเกวียน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า wain นั้นมีความสำคัญต่อวัฒนธรรมของพวกนี้มาก จนได้ชื่อว่า Wain Rider หรือผู้ขี่รถม้านั่นเอง พวกนี้สร้างปัญหาไม่รู้จบให้กับกอนดอร์และชาวเหนือไปอีกนาน ประกอบกับตอนนั้นกอนดอร์ได้เผชิญกับโรคระบาดครั้งใหญ่จนอ่อนแอลงมาก พวก Wainriders จึงสามารถเอาชนะกองทัพของกอนดอร์ได้ในปี 1856 และได้บุกเข้าไปในดินแดนโรวาเนียนจับผู้คนชาวเหนือมาเป็นทาส แถมหลายสิบปีต่อมา พวก Wainriders ยังเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับชาว haradrim แห่งฮารัตใกล้ และคนเถื่อนเผ่าอื่นๆ จนได้รับชัยชนะเหนือพวกกอนดอร์ในช่วงเวลาสั้นๆ และที่โชคร้ายที่สุดก็คือราชาออนเดอร์เฮอร์แห่งกอนดอร์และพระโอรสทั้งสองคนล้วนถูกสังหารในการสู้รบ แต่ในที่สุดความประมาทก็ทำให้พวก Wainriders พ่ายแพ้อย่างยับเยิน เพราะแทนที่จะบุกตะลุยไปยึดมินัสทีริสต่อ พวกมันกลับหยุดเพื่อจัดงานเลี้ยงฉลองชัยชนะจนเมามาย แม่ทัพเออานิวแห่งกอนดอร์ที่เพิ่งเอาชนะพวก haradrim ได้จึงยกทัพขึ้นเหนือ แม้จะไม่สามารถช่วยชีวิตกษัตริย์ออนเดอร์เฮอร์เอาไว้ได้ แต่อย่างน้อยก็ยังได้เข้าโจมตีพวก Wainriders จนพ่ายแพ้ยับคาแคมป์ในระหว่างที่พวกมันกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่ วีรกรรมนี้ทำให้เออานิวได้ขึ้นเป็นกษัตริย์กอนดอร์องค์ใหม่ในอีก1ปีต่อมา หลังจากความพ่ายแพ้ครั้งนี้อำนาจของ Wainriders ก็ถูกทำลายลง จนพวกมันต้องล่าถอยไปทางตะวันออก ในช่วงจังหวะเดียวกันนั้นในปี 2063 จอมผีดิบเนโครมันเซอร์ ซึ่งที่จริงก็คือ Sauron นั่นเองครับ ได้ถูกสภาขาวขับไล่ให้ล่าถอยไปจากป้อมโดกูดู แต่ในระหว่างที่ Sauron กลับไปทางตะวันออก เขาก็ได้สร้างกลุ่มพันธมิตรที่แข็งแกร่งระหว่างชาว Easterling หลายเผ่าขึ้นมาอีกครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือชาว Easterling เผ่าใหญ่เผ่าที่2 ซึ่งเรียกว่าเผ่าบาวช็อต ชาวบาวช็อตเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดุร้าย สมกับชื่อที่เป็นภาษาเอลฟ์ซินดา แปลว่าผองชนผู้โหดร้าย พวกนี้อพยพมาจากแดนตะวันออกมาอาศัยทางตะวันออกเฉียงใต้ของป่าเมิร์กวูด และอาจมีความเกี่ยวข้องกับพวก Wainriders ในปี 2510 พวกเขาได้ยกทัพเข้าร่วมกับกองทัพออร์คเพื่อยึดครองที่ราบคาเลนาทรของกอนดอร์ และเกือบจะทำลายกองทัพของผู้พิทักษ์แห่งกอนดอร์ลงได้ ก่อนจะต้องมาพ่ายแพ้ให้กับชาวเอโอเทสบรรพบุรุษของชาวโรฮันที่ยกทัพลงมาช่วยกอนดอร์ปกป้องคาเลนาทรจนกระทั่งได้รับมอบดินแดนนั้นมาเป็นบ้านแห่งใหม่ กลายเป็นจุดกำเนิดของอาณาจักรโรฮัน ในปี 2545 พวก Easterling บางกลุ่มได้ทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่ง ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของอาณาจักรโรฮันที่เพิ่งถูกตั้งขึ้นใหม่ ทำให้เอเอลปฐมกษัตริย์แห่งโรฮันต้องสิ้นพระชนม์ในสนามรบ และในระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้ Sauron ก็แอบย่องเข้ามายึดครองมอร์ดอร์อีกครั้งแบบเงียบๆ โดยไม่มีใครสังเกตเห็นในปี 2941 ของยุคที่ 3 จนกระทั่งถึงช่วงสงครามแหวน Sauron ก็เรียกรวมพลทัพใหญ่ของพวก Easterling หลายเผ่ามาร่วมมือกันเพื่อเข้าโจมตีกอนดอร์อยู่บ่อยๆ แต่ตอนที่อารากอนเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่รูนเนี่ยเขาก็พบว่าเช่นเดียวกับชาว haradrim ที่อยู่ทางใต้ คนที่นี่มีทั้งดีและเลวครับ Easterling บางเผ่าเนี่ยนอกจากจะเป็นมิตรแล้วยังเป็นช่างฝีมือและพ่อค้าที่ไม่มีความจงรักภักดีต่อ Sauron แต่อย่างใด และไม่มีส่วนร่วมในสงครามแหวนด้วย แต่นั่นมันก็เป็นแค่ส่วนน้อยแหละครับ พวก Easterling ส่วนมากถูก Sauron ส่งไปโจมตีเหล่าเสรีชนทั่วมิดเดิลเอิร์ธทั้งในสมรภูมิทุ่งเพเลนอร์ศึกปิดล้อมเมืองเดล และการตะลุมบอลหน้าประตูดำรวมกับชาว haradrim และชาววาริแอ็กซ์แห่งคาน ซึ่งถือเป็นชาว Easterling กลุ่มใหม่ที่ชาวกอนดอร์ไม่เคยพบเห็นมาก่อน พวกนี้ตัวเตี้ยครับมีหนวดเครารุงรังและใช้ขวานเป็นอาวุธจนทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าเป็นพวกคนแคระ ส่วนดินแดนคานนั้นเป็นปริศนามากครับเราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนอกจากเรื่องที่ว่ามันอยู่ทางใต้ของมอร์ดอร์และตัว J.R.R. โทคีนนั้นอาจได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกไวกิ้งเพราะคำว่าวาริแอ็กซ์นั้นก็คืออีกชื่อหนึ่งของชาววารันเจียนส์ซึ่งเป็นชาวสแกนดิเนเวียที่เดินทางไปเป็นทหารรับจ้างให้กับจักรวรรดิไบเซนไทน์จนเป็นที่เลื่องลือในฐานะคนเถื่อนที่เชี่ยวชาญด้านการใช้ขวาน ระหว่างสงครามในส่วนใหญ่ก็เป็นพวก Easterling แหละครับที่ได้รับชัยชนะในช่วงสั้นๆ แต่เมื่อสถานการณ์ของสงครามแหวนไม่เป็นใจให้กับเจ้าแห่งความมืดพวก Easterling บางส่วนก็เริ่มเผ่นแนบ แต่บางส่วนก็ยังต่อสู้อย่างกล้าหาญ พอสงครามจบลงและเริ่มต้นยุคที่ 4 อารากอนที่ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์กอนดอร์ก็พระราชทานอภัยโทษให้กับ Easterling ที่ยอมแพ้ ชาว Easterling บางส่วนจึงเข้าสวามิภักดิ์และส่งทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักกอนดอร์ แต่ก็ยังมีชาวตะวันออกบางส่วนที่ไม่ยอมสงบศึกครับ และแม้ว่ารัชสมัยของอารากอนนั้นจะค่อนข้างสงบสุขแต่บางครั้งบางคราวพระองค์ก็มีความจำเป็นต้องยกทัพไปปราบพวก Easterling พร้อมกับราชาเอโอแมร์แห่งโรฮันก่อนที่พวกมันจะเริ่มเป็นภัยคุกคามอีกครั้ง และนั่นก็คือเรื่องราวของชาว Easterling ทั้ง 3 ยุคจากในนิยายครับน่าเสียดายที่ในหนัง The Lord of the Ring ของปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยพวก Easterling โผล่มาแค่เผ่าเดียวครับแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนักพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวประกอบนั่นแหละ พวกนี้ปรากฏตัวตอนที่โฟรโดกับแซมมาที่ประตูดำในภาค The Two Towers แล้วก็หายไปเลยครับโผล่มาอีกทีแบบแวบเดียวครับในภาค Return of the King โดยปะปนอยู่กับพวกออร์คที่บุกเข้าไปในมินัสทิริธ ต้องเพ่งนิดนึงนะครับถึงจะเห็น พวก Easterling ในหนังเนี่ยดูค่อนข้างจะมีอารยธรรมพอสมควรพวกนี้ใส่ชุดคลุมยาวสีม่วงเข้มมีผ้าโพกหัว ในช่วงที่ทีมงานของปีเตอร์แจ็กสันออกแบบชุด Easterling ที่จะมาเข้าฉากเนี่ย พวก Easterling จะต้องสวมผ้าโพกหัวแบบอาหรับและใส่หมวกเหล็กติดสัญลักษณ์จันเซียของอิสลามแบบว่าชัดๆไปเลยครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่นะปีเตอร์แจ็กสันเองเนี่ยก็คิดว่าไม่ควรอิงชุดของฝ่ายตัวโกงจากวัฒนธรรมในโลกจริงอย่างโจ่งแจ้งเกินไปนัก ก็เลยมีการดีไซน์ชุดใหม่ครับเปลี่ยนไปสวมเกราะอกที่ทำจากแผ่นเหล็กซ้อนกันมีเกราะคอและหมวกเหล็กเหมือนเตาย่างหมูกระทะที่มีเดือยแหลมอยู่ด้านบน อาวุธที่ใช้ก็มีทั้งง้าวดาบโค้งและโล่สำริด บนเกราะสลักด้วยตัวอักษรคล้ายอักษรเอลฟ์ผสมกับอักษรเปอร์เซีย ก็ดูเท่แบบตัวโกงไปอีกแบบนะครับ ก่อนจากกันไปก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Fans Faction สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ